โอเคครับทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาจัดกิจกรรมแจกซองอั่งเปา True Money Wallet ให้กับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมได้ทำการจัดกิจกรรมแจกซองอั่งเปาแล้วเนี่ยผมทำการ ลงลิงก์ซองให้ล่าช้านะครับ เพราะว่าพอดีช่วงนั้นผมติดธุระเนาะผมก็เลยมาลงลิงก์ซองให้เลทไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการชดเชยนะครับ โดยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะแจกซองมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ให้กับเพื่อนๆจำนวน หนึ่งร้อย คนเนาะ เป็นแบบสุ่มจำนวนเงินแบบเดิมนะครับ กติกาในการรับซองสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คือผมจะทำการลงลิงก์ซองให้เนาะ โดยที่ผมจะบอกเวลาไว้ภายในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ว่าผมจะลงซองเนี่ยตอนกี่โมงนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้รับซองเนี่ยก็รับชมคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับ เพื่อนๆก็จะรู้เวลาในการอัปโหลดลิงก์ซองของผมแน่นอนนะครับ โอเคครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับ ได้รับซองอั่งเปา True Money Wallet จากผมทุกๆคนเลยนะครับผม อ่ะนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำ แอปในการหาเงินออนไลน์นะครับ เข้าบัญชี True Money Wallet นะครับ หรือว่าจะเป็นการ หาเงินเข้าบัญชี PayPal นะครับ ซึ่งแอปแอปนี้เนาะมีชื่อว่า Yim Research นะครับ เป็นแอปแนวทำแบบสำรวจออนไลน์นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักแอปแอปนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับ แอปนี้มีเปิดให้ดาวน์โหลดบน Google Play นะครับ ตัวแอปเนี่ยจะเป็นสีส้มๆนะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมาเนี่ยก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยเลยนะครับอันนี้จะเป็นหน้าตาของแอปคร่าวๆนะครับ หลักการในการทำงานของแอปแอปนี้เนี่ยก็คือเขาจะส่งแบบสำรวจมาให้เราทำนะครับ ซึ่งแบบสำรวจเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลากหลายอย่างนะครับ มีทั้งเป็นแบบสำรวจทั่วไป แบบสำรวจเฉพาะกลุ่มนะครับ แต่ละแบบสำรวจเนี่ยก็ได้รับคะแนนไม่เท่ากันนะครับ โดยเมื่อเราทำแบบสำรวจเสร็จเนี่ยเขาก็จะให้คะแนนกับเรานะครับ เราสามารถที่จะเก็บสะสมคะแนนตรงนี้เนี่ยไปแลกเป็นของรางวัลได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าของการแลกของรางวัลกันก่อนนะครับ ในส่วนของการแลกของรางวัลนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเขาจะให้เราทำการยืนยันตัวตนก่อนนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะต้องทำการกรอกรหัสผ่านที่เราได้ทำการตั้งไว้ตอนสมัครสมาชิกนะครับ จากนั้นก็ กรอกวันเดือนปีเกิดที่เราตั้งไว้พร้อมกับบัตรประชาชนนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สมัครมาแบบตั้งข้อมูลมามั่วๆเนี่ย เวลาถอนเนี่ยเพื่อนๆจะไม่สามารถที่จะถอนเงินได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะเล่นแอปแอปนี้เนี่ยรบกวนกรอกข้อมูลเข้ามาให้ถูกต้องด้วยนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูการแลกของรางวัลหมวดแรกกันก่อนนะครับ ก็คือการแลกของรางวัลออกเป็นเงินสดเข้าบัญชี PayPal นะครับ โอเคครับ ในส่วนของเงินสดเข้าบัญชี PayPal นะครับ เพื่อนๆก็จะต้องมีบัญชี PayPal เนาะ โดยที่การแลกเงินออกเนี่ยเราจะต้องใช้แต้มภายในแอปนี้เนี่ยอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย คะแนนนะครับ จะแลกเป็นเงินออกได้ เก้าร้อย บาท แล้วก็จะโดน PayPal หักค่าธรรมเนียมประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ ได้รับจริงอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ บาทเนาะ โดยวิธีการแลกก็ง่ายๆนะครับ แค่เรากรอกบัญชี PayPal ของเราตรงนี้ แล้วก็กดเสร็จสิ้นแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นการแลกของรางวัลแบบบัตรเงินสดนะครับ บัตรเงินสดเนี่ยเขาก็จะมีให้แลกอยู่ สอง อันเนาะ เป็น True Money กับ เอ ไอ เอส หรือว่า One to Call นั่นเองนะครับ ซึ่งการแลกของรางวัลหมวดนี้เนี่ยจะใช้แต้มที่น้อยลงมาหน่อยนะครับ ก็คือเราเก็บสะสมแต้มครบ ห้าร้อย แต้มเนี่ยเราสามารถที่จะแลกเงินออกได้ทันทีเลยนะครับ ห้าร้อย แต้มเนี่ยจะแลกเป็นเงินออกได้ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เขาจะทำการส่งรหัสบัตรเนี่ยมาให้ทางอีเมลของเรานะครับ ก็เราจะได้รับของรางวัลเนี่ยจากทางอีเมลที่เราได้ทำการลงทะเบียนไว้กับทางเว็บไซต์เขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของอีเมลเนี่ยเราก็ไม่ควรจะกรอกมั่วนะครับ เราควรจะกรอกอีเมลที่เราใช้งานอยู่ปัจจุบันนะครับ เวลาแลกของรางวัลเนี่ยเราจะได้ไม่มีปัญหานะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะทำการลงลิงก์ซองไว้ให้เนาะตอนสามทุ่มตรงนะครับอ่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนรับชมคลิปมาถึงตรงนี้เนี่ยเวลาสามทุ่มตรงนะครับ อย่าลืมย้อนกลับมาดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็รับซองอั่งเปา True Money Wallet จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทจากผมด้วยนะครับผมอ่ะเน้นย้ำอีกทีหนึ่งเนาะสามทุ่มตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ซองไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดของคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูในส่วนของวิธีการทำแบบสำรวจกันนะครับ การทำแบบสำรวจเนี่ยง่ายๆนะครับ เพียงแค่เราเลือกแบบสำรวจที่เราจะทำเนาะ แบบสำรวจมันก็จะมีเป็นแบบสำรวจทั่วไป แบบสำรวจเฉพาะกลุ่มนะครับ แบบสำรวจทั่วไปอันนี้ก็จะทำผ่านง่ายๆนะครับ แต่ว่าแต้มก็จะได้ไม่เยอะเนาะ ก็จะมี ห้า แต้มบ้าง สิบ แต้ม ยี่สิบ แต้มอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองกดเข้าไปทำดูสักอันหนึ่งนะครับ วิธีการทำเนี่ยก็ง่ายๆเลย เพียงแค่เรากดเริ่มต้นทำแบบสำรวจตรงนี้นะครับ แล้วเราก็อ่านโจทย์ที่เขาให้มาแล้วก็ตอบนะครับ มันจะเป็นแบบสำรวจที่ไม่ได้ฟิกคำตอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถตอบอะไรก็ได้นะครับ ตามใจเราเลยเนาะ เป็นแบบสำรวจที่เขาเรียกว่าแบบสำรวจไม่เฉพาะกลุ่มนะครับ สำหรับแอปนี้เนี่ยมันจะมีแบบสำรวจอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นแบบสำรวจเฉพาะกลุ่ม ก็คือถ้าเราตอบไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายที่เขาต้องการเนี่ย เขาก็จะตัดเราออกจากแบบสำรวจนั้นเลยนะครับ แบบสำรวจพวกนั้นเนี่ยมันจะทำผ่านยากนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆทำผ่านได้เนี่ย ในส่วนของคะแนนเนี่ยก็จะได้รับเยอะนะครับ มันจะมีตั้งแต่ แปดสิบ คะแนนนะครับ เนี่ยแบบสำรวจเฉพาะกลุ่ม เพื่อนๆลองกดเข้ามาดูได้เลย มันมี แปดสิบ คะแนน ร้อย คะแนนก็มีนะครับ แต่ว่ามันทำผ่านค่อนข้างยากเนาะ ใครที่เซียนๆก็ลองมาทำกันดูนะครับ ในหมวดนี้นะครับ แล้วก็การเชิญเพื่อนนะครับ ของแอปนี้ก็มีการเชิญเพื่อนเนาะ การเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับแต้มด้วยนะครับ เพียงแค่เรานำลิงก์เชิญเนี่ยไปแปะไว้นะครับ แล้วก็ถ้ามีใครที่เขามาสมัครต่อเราเนี่ย เราก็จะได้รับคะแนนเนี่ยทันทีเลยนะ หลังที่เขาสมัครกับเราเนี่ยสิบคะแนนนะครับ แล้วก็ถ้าคนที่เราเชิญเนี่ยเขาทำแบบสำรวจจนครบ หนึ่งร้อย คะแนนเมื่อไหร่เราก็ได้รับเพิ่มอีก ห้าสิบ คะแนน รวมเป็น หกสิบ คะแนนต่อ หนึ่ง คน นะครับ ใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนก็มาหมวดเชิญเพื่อนแล้วก็กดคัดลอกลิงก์ไปเชิญเพื่อนได้นะครับผม โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแอป Yim Research เนาะ ถ้าใครที่ยังไม่รู้จักนะครับว่าแอปนี้มันคือแอปอะไรเนี่ย ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดู แล้วก็ลองฟังคำอธิบายจากคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับว่า วิธีการทำงานการแลกของรางวัลเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วมันถูกใจเราหรือเปล่านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแอปดีๆนะครับที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยโหลดติดเครื่องไว้เนาะ เพราะว่ามันเป็นแอปฟรีนะครับ แล้วเราสามารถที่จะถอนเงินจากแอปนี้เนี่ยได้จริงๆ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ ยังไงก็ลองไปทำกันดูเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ